สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับ วันนี้พี่แมนจะมาทำของเล่นจากลูกแก้วนะครับ <laughs> นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นลักษณะเป็นขวด ขวดน้ำนะครับ DIY จากขวดน้ำนะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ นี่แล้วก็จะมีลูกแก้วอยู่ด้านในนะครับ นี่ นี่ลูกแก้วอยู่ในหลุมนะครับ นี่อยู่ในหลุมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนวิธีเล่นเดี๋ยวพี่แมนจะบอกช่วงประมาณท้ายคลิปนะครับโอเค ก่อนไปรับชมนะครับ พี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยดีกว่า Let's go ครับขั้นตอนแรกพี่แมนก็เตรียมขวดเปล่ามาสองขวดนะครับ นี่สองขวดนะครับ ใช้ขวดน้ำอะไรก็ได้นะครับ ที่มีลักษณะแบบเป็นปล้องแบบนี้นะครับ นี่ โอเค ขวดแรกนะครับ พี่แมนก็จะ ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ นี่ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ก็เปิดฝาออกก่อนนะครับ แล้วก็กรีดไปนะ เว้นระยะไว้ประมาณสามเซนนะครับ จากปากขวดนะครับ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เจาะเข้าไปเลยนะครับ นี่ ขั้นตอนแรกก็ใช้มีดคัตเตอร์เจาะเข้าไปนะครับ แต่ต้องระวังการใช้มีดคัตเตอร์ให้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นของมีคมนะครับ อาจจะบาดนิ้วมือเราได้นะครับ นี่หลังจากนั้นเราก็ตัดนะครับ ตัดไปเลย ปึ๊บ โอเค เมื่อขวดแรกเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตกแต่งนะครับ ให้มันกลมนะครับ นี่โดยการ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดวนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อกลมลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เทสดูนะครับ ว่ามันวางได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ใส่ลูกแก้วเข้าไปได้ไหม นี่ ใส่ลูกแก้วเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าได้นะครับ แบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ใช้ระยะห่างจากตรงนี้นะครับ สามเซนติเมตรนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็เตรียมขวดเปล่าอีกขวดหนึ่งนะครับ โดย ตัดนะครับ บริเวณ ข้อต่อตรงนี้นะครับ พี่แมนจะเว้นไว้ห้าข้อนะครับ อันนี้พี่แมนใช้น้ำ ขวดน้ำเปล่าของเนสเล่นะครับ ไม่แน่ใจว่าขวดอื่นมันทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ขวดนี้ทำสามารถทำได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าข้อนะครับ พี่แมนจะใช้ห้าข้อนะครับ ตัดได้เลยนะครับปึ๊บ นี่ค่อยๆตัดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นี่ เพราะว่าขวดนี้มันตัดง่ายนะครับ มันบาง อืม ปึ๊บ โอเค เมื่อได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ได้สองชิ้นแล้วนะครับ เราก็ทำการตัดนะครับ นี่กรีดเอา เป็นตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็เว้นไว้ข้อหนึ่งนะครับ จากปากขวดนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆใช้มีดไม่ถนัดนะครับ สามารถให้พี่ๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ตัดให้ได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนการตัดอาจใช้ของมีคมนิดหนึ่งนะครับ นี่ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้อันนึงแล้วนะครับ แล้วเราเทสดูนะครับว่ามันปิดได้พอหรือเปล่า นี่โอเคปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ใช้ดินน้ำมันนะครับผม ใช้ดินน้ำมันนะครับ ทำการ คลึงให้มันแบบเป็นงูนะครับ นี่ให้มันกลมพอที่จะล้อมตัวนี้ได้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคเมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ทำการ นี่ใส่อันเล็กเข้าไปนะครับปึ๊บ แล้วก็ใส่ดินน้ำมันตามไป ปึ๊บ โอเค จากนั้นเราก็ใช้ตัว ดินสอนะครับ หรือว่าแท่งอะไรก็ได้นะครับ ยัดไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ยัดไปเลยนะครับ ยึดไปแล้วมั่นใจว่าไม่หลุดก็พอแล้วครับ นี่แบบนี้เลยครับผม นี่ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่ลูกแก้วเข้าไปนะครับ แล้วแต่จำนวนลูกที่เราต้องการเลยนะครับ สมมุติพี่แมนเอาแค่สามลูกนะครับ พี่แมนจะใช้แค่สามลูก จากนั้นเราก็ใส่บริเวณรอบนอกนะครับ นี่ ใส่ไปสามลูกนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา มันจะล็อกได้พอดีนะครับ นี่ นี่มันจะล็อกได้พอดีนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาด้านบนนะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีเล่นนะครับ เราก็จับแบบนี้นะครับ เขย่ายังไงก็ได้นะครับ ให้ลูกแก้วลงหลุมทั้งสามลูกนะครับ ใครทำเวลาได้ดีสุดนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ เดี๋ยวพี่แมนจะทำให้ดูนะครับ สามลูก นี่เขย่าแบบนี้นะครับ เขย่าขึ้น นี่ลงไปหนึ่งลูกนะครับ ลงไปหนึ่งลูก เอ้ย ลงไปสองลูกนะครับ ทุกคน <laughs> นี่พี่แมนก็เขย่าทีเดียวลงไปสองลูกนะครับ มันไม่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ เอ้า หล่นมาอยู่ด้านนอกสองลูกเลยนะครับ ต้องลงให้หมดทั้งหมดสามลูกนะครับ นี่เรียบร้อยลงทั้งสามลูกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้พี่แมนลงทั้งสามลูกแล้วนะครับ นี่อยู่บริเวณด้านในหมดเลย ใช้เวลาก็ประมาณหนึ่งนาทีได้ครับที่เอาสามลูกนี้ลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ยากยิ่งขึ้นนะ ก็สามารถเพิ่มจำนวนลูกแก้วลงไปได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลย ก่อนจบพี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ